รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อมาพบกับสองพ่อลูกที่เขียนจดหมายมายังรายการของเรานะครับคุณพ่อท่านนี้นะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เต็มๆครับก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยรับจ้างเป็นนักแสดงตัวประกอบ สแตนอิน แล้วก็รับงานจ้างต่างๆในวงการบันเทิงทุกอย่างตอนนี้ต้องหยุดลงครับรายได้เท่ากับศูนย์ส่วนภรรยานะครับก็หอบลูกหนีความจนหายไปสามปีจนมาวันหนึ่งนะครับมีโอกาสได้พบลูกด้วยความที่เป็นพ่อครับปากท้องของลูกก็ต้องอิ่มก่อนลงทุนขายแซนด์วิชนะครับส่วนลูกชายอาสาที่จะออกเดินขายนะครับเพราะว่าสงสารคุณพ่อเพราะคุณพ่อเป็นโรคอ้วนแล้วก็วูบหลับอยู่บ่อยครั้งแล้วก็เคยประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับส่วนคุณพ่อก็เป็นห่วงลูกชายมากเช่นกันนะครับเลยเขียนจดหมายมายังรายการของเราอยากจะได้ทุนการศึกษานะครับเก็บไว้เพื่อลูกเพราะไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของสองพ่อลูกพ่อค้าแซนด์วิชนะครับคุณจิตรพัฒน์และเด็กชายทศพลทรงภพม่วงกลมสองท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
สวัสดีครับแซนด์วิชไหมครับ ยี่สิบครับ ครับ
ฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
ของครับ
อยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
ยี่สิบครับ
จากใจเธอ
ของครับ สวัสดีครับแซนด์วิชไหมครับ ของครับ สวัสดีครั
อ่าสวัสดีครับ
บ
แซนด์วิชขายยังไงครับ
ครับ อะไรยี่สิบครับ
อะไรยี่สิบหรอเหลือสองอันเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นพี่เหมาหมดเลยสองอัน
นี่ครับ
อะไรยี่สิบสองอันสี่สิบอ่ะอันนี้สี่สิบบาทครับโอเค
ใช่ครับ ครับ นี่ครับ
อ่านั่งคุยกับพี่ก่อนนะ
ครับ
แซนด์วิชเนี่ยมีไส้อะไรบ้างอะครับไส้กรอก
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกลูก
มีแฮมปูอัดครับ
มีแฮมปูอัดแล้วก็ไส้กรอก
ครับ
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
ชื่อน้องโอมน้องโยมอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ แปดขวบครับ
แปดขวบแล้วทำไมน้องโอมมาขายคนเดียวล่ะครับ
พ่อครับ มาขายกับพ่อครับ แต่พ่อลงมาขายไม่ได้ครับ พ่ออ้วนครับ พ่อเดินไม่ไหวครับ สงสารพ่อครับ ก็เลยมาเดินขายคนเดียวครับ
อ๋อคุณพ่อตัวอ้วนแล้วคุณพ่อรออยู่ที่ไหนอะครับ
ใช่ครับ คุณพ่อรออยู่บนรถครับ
แล้วน้องโอมไม่ต้องไปโรงเรียนเหรอลูก
ไปครับ
ไปโรงเรียนด้วยตอนนี้อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ใช่ครับ ปหนึ่งครับ
อยู่ปหนึ่ง
ครับ
อ้าวแล้วแบบนี้เรามาขายแซนด์วิชด้วยแล้วเอาเวลาไหนไปเรียนไหนจะต้องขายแซนด์วิชล่ะครับ
ถ้าไปเรียนก็จะขายช่วงเย็นครับ
ไปเรียนก่อนแล้วก็มาขายแซนด์วิช
ครับ ครับ ตอนเย็นครับ
แล้วถ้าวันหยุดล่ะ
แล้วมันอยู่ก็ขายตั้งแต่เช้า ตั้งแต่แปดโมงครับ ถึงบ่ายสองครับ
อ้าวแล้วเพื่อนๆอย่างเงี้ยเด็กแปดขวบเงี้ยเพื่อนๆก็ไปวิ่งเล่นไปอะไรกันอ่ะ ทำไมถึงเราอยากจะขายของช่วยพ่อดีกว่าล่ะครับ
เพราะว่ากลัวไม่มีตังค์กินข้าวครับ
ก็สงสารเขาอะสองคนพ่อลูกไม่มีอันจะกินนะตั้งแต่โควิดรอบแรกอะไม่มีงานทำเข้ามาซื้อไส้กรอกจ้ะเอาไปทำแซนด์วิชนะคะก็สงสารเขาให้เข้าไปขายก่อนแล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายทีหลังเด็กเขาเป็นคนขยันนะเดินขายถ้าเป็นเด็กอื่นๆก็ไม่เดินขายไงพ่อก็เดินไม่ไหวช่วยเหลือพ่อเขาขยันเขาเป็นเด็กที่ขยันนะกตัญญูต่อพ่อ
เขาเป็นเด็กดีไงแล้วตอนนี้เขาแบบว่าเขามาขายเพื่อการศึกษา ป้าก็ช่วยเขาซื้อป้าก็เออเห็นเป็นเด็ก ที่กตัญญูป้าก็ช่วย เปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น เด็กคนอื่นเขาก็เล่นเกมเขาใส่ใจกันค้าขายเนาะนี่ค้าขายช่วยพ่อแม่เป็นเด็กกตัญญูกับพ่อแม่
แล้วเคยมีแบบว่า เราแบบไม่มีตังค์กินข้าวเลยไหมมีไหมที่บ้านอ่ะ
มีครับ ตังค์มียี่สิบบาท ซื้อไก่ไปกินสองไม้ครับ
กินกับพ่อสองคนเหรอลูก
ครับ
กินอิ่มไหมอ่ะ
อิ่มครับ กินน้ำก็อิ่มครับ
ก็กินน้ำเข้าไปใช่ไหม
ครับ
สงสารนะพี่ คือเราก็แม่ค้าไง ลูกหนูยังไม่ขายของแบบนี้เลยนะ คือน้องมาขายทุกวันเลย ขยัน ขยันจริง ก็ช่วยอุดหนุนบ่อย อืม จะเรียกคนนู้นคนนี้ซื้อเรื่อยแหละ แล้วของเขาอร่อยนะพี่ เนี่ย อร่อย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
น้องโอมครับเวลาน้องโอมอ่ะเดินขายแซนด์วิชเนี่ยอายไหมทั้งๆที่แบบว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันไปวิ่งเล่นอะไรเงี้ยแต่เราต้องมาทำงานต้องเดินขายแซนด์วิช
ไม่อาครับ ภูมิใจที่ได้หาเงินด้วยตัวเองครับ
เก่งมากเลยลูกแล้วแซนด์วิชนี่ใครเป็นคนทำครับ
ครับ พ่อครับ พ่อกับผมทำครับ
แล้วเราก็เป็นคนมาขายเอง
ใช่ครับ
แล้วรอบนึงอ่ะที่เราทำแซนด์วิชเนี่ยเราทำแบบนี้กี่ชิ้น
สี่ตะกร้าครับ
สี่ตะกร้า
ครับ
ตะกร้าหนึ่งมีกี่ชิ้นครับ
ตะกร้าหนึ่งมีสามสิบชิ้นครับ
สามสิบชิ้นวันหนึ่งก็
วันหนึ่งทำร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบชิ้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราขายหมดเลยไหมร้อยยี่สิบชิ้นเนี่ยต่อวัน
หมดครับ
หมดเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่เห็นในตะกร้าเนี่ยเราขายเนี่ยเหลือแค่สองชิ้น
ใช่ครับ
อันนี้คือหมดแล้วป่ะลูก
ยังครับ เหลืออีกบนรถตะกร้าหนึ่งครับ
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อ่ะจะมาเป็นลูกมือช่วยเดินขายแซนด์วิชกับน้องโอมโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจับมือไปขายด้วยกันเอาหมดตะกร้าเลยนะขายหมดตะกร้านะโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
โอเคครับไปพร้อมลุย
ครับ
ครับไปแซนด์วิชไหมครับเอาแซนด์วิชไหมครับ
แซนด์วิชไหมครับ
อันเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
สองอันเอาสองอันนะครับ
เอาสองอันนะครับ
อ่า
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ถือให้
โอ้
เชฟ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ <laughs> แซนด์วิชไหม
ยี่สิบครับ
อันละยี่สิบบาท
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่าตอนนี้หมดตะกร้าแล้วโบเบเลยเก่งมากสำหรับคนเก่งวันนี้พี่จะให้รางวัลพิเศษอยากได้อะไรครับ
ครับ น้องบองครับ
น้องบองมีไหมในตลาดมีขายไหมน้องบอง
มีครับ
มีใช่ไหมถ้างั้นพาพี่ไปซื้อหน่อยเดี๋ยวพี่จะซื้อให้เป็นรางวัลพิเศษสำหรับคนดีคนเก่งโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับไป อ่าโอ้ยมาเร็ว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 คุณลุงเขากำลังเก็บร้านพอดีเลย
ว้าย
คุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกือบไม่ได้
อ่าอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
หนูอยากได้ตัวนี้แต่ลุงแถมตัวนี้ให้เพราะว่าลุงไม่มั่นใจ
เออ โอ้คุณลุงก็แถมให้นะ
หนูเป็นเด็กดีไงลูก
ครับ
เนาะทำความดีต่อไปนะลูกนะ
ฮะ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่คุณลุงก็แถมให้ด้วย
รู้สึกภูมิใจมากเลยลูกที่เขาเขายืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเขาเอง ลุงนี่พยายามเรียกร้านโน้นร้านนี้เพื่อจะให้เขาซื้อ ก็คุยกับเขาประจำหนูเก่งนะลูกหนูเป็นคนเก่งหนูเป็นคนดีกตัญญูนะลูกกตัญญูมาก
เป็นไงชอบไหมครับ
ครับครับ
ชอบครับเป็นเด็กดีนะลูกโอเคไหม
ครับโอเคครับ
ตั้งใจเรียนด้วยนะเดี๋ยวเอากลับไปเล่นที่บ้านไปไปลูกไป สวัสดีครับสวัสดีคุณโต้งครับ
สวัสดีครับ
ผมเอนะครับเมื่อสักครู่ผมไปเดินขายแซนด์วิช
ครับ
กับน้องโอมมาโอ้โหสุดยอดมากครับขยันมากๆเลย
เป็นไงล่ะ <laughs>
อันนี้คือเป็นบ้านของคุณโต้งเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือที่ดินหรือว่าตรงนี้ก็เป็นของคุณโต้งด้วยไหมฮะ
เป็นที่ของพ่อเลี้ยงกับแม่ เขาก็อนุญาตให้ทำกินกันไปอ่ะให้อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันไปแต่เอาอาศัยอยู่ก็เนี่ยครับมันเหลือได้แค่นี้ครับเพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยทางครอบครัว
ครับ
แล้วก็ช่วงมาเกิดโควิดด้วยจากเคยเป็นนักแสดงได้เงินเป็นพันแต่ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยแม้แต่คนจะมองด้วยซ้ำอดมื้อกินมื้อกินไปวันมีมั่งไม่มีมั่ง ก็เลยต่อเติมอะไรไม่ได้เลยครับหมดทุกอย่างหมดเงิน แล้วเกิดอุบัติเหตุมาสามครั้งติดติดกันเงินประกันต่อรถเราก็ไม่มีเราต้องเงินตรงนั้นไปจ่ายค่าซ่อมรถ แล้วก็มานั่งใช้หนี้เขาก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าครอบครัวต้องมาแตกกันแยกกันไป
อืม
แต่เป็นโชคดีลูกกลับมา พอเดิมทีแล้วห่างกันหนีไปสามปี เพิ่งจะมาได้มาอยู่เมื่อปีนี้ครับ
หนีไปสามปีหมายความว่าไงฮะ
ก็คือแม่เขาพาหนีไปไปหนีไปฝั่งลาวแต่นี้เรา
คุณแม่คุณแม่เขาเป็นคน
ครับผม
ประเทศลาว
ครับ
ครับ
ผมก็เคว้งเลยหาตามหาออกไปศึกษาตามสถานที่ต่างๆสถานที่ทูตนู่นนั่นนี่ว่าจะทำยังไงจะได้ลูกกลับมาโอ้เคยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่ากลับมาไม่เจอแล้วไม่เจอใครเลยโหพูดไม่ถูกเลย ไปต่อไม่ได้อะชีวิต
คุณโต้งบอกว่ารับน้องมาหลังจากที่น้องเนี่ยหายไปสามปี
ครับ
น้องก็ไม่ได้เรียนหนังสือเนาะ
ครับ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ฮะ
ร่วมเก้าขวบครับ
เก้าขวบซึ่งเก้าขวบถ้าตามเกณฑ์แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักป
ปสาม
ปสามใช่ไหมและอันนี้เขาต้องกลับมาเรียนหนังสือเป็นเข้า
ต้องเรียนใหม่ปหนึ่ง
เข้าปหนึ่งนี่
เพราะว่าช่วงช่วงหนีไปตอนนั้นปหนึ่งเทอมสอง
คุณพ่อกังวลเรื่องการเรียนการศึกษาของน้องไหมฮะ
ไม่ครับ ไม่ครับเพราะว่า น้องหัวไวเขาเรียนรู้โอเคเรื่องการเรียนโอเคครับ
เท่าที่ทราบว่าแต่ก่อนโต้งเขาขับแท็กซี่อะค่ะ แล้วเดี๋ยวพอมาเจอวิกฤตโควิดเขาก็เลยมาขายแซนด์วิช ก็สงสารเขาในทุกๆเรื่องอะค่ะ ทั้งน้องโอมต้องมาเจอวิกฤตแล้วต้องไปเดินขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สู้อะค่ะ พยายามหาอะไรมาขายเพื่อให้มีรายได้เข้ามาในบ้านนะคะ ดิ้นรนเพื่อลูกเขาละค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียน
แล้วคุณโต้งมาขายแซนด์วิชได้ไงครับจุดเริ่มต้น
อ๋อก่อนที่จะขายอ่ะผมไปนั่งกินข้าวกับลูกก่อนมีเด็กอยู่คนหนึ่งเขามาขายของ
ครับ
แล้วก็มองมองนะแกล้งถามน้องโอมกล้าขายแบบนี้ไหม ทำไมไม่กล้า พอพูดเล่นเพราะไม่ให้ขายหรอกยังไม่คิดได้ลูกขายนะแต่อันนี้หนักเข้าไงเงินเริ่มไม่มีละกินอะไรทีเนี้ยมาม่าต้มแบ่งกันกินสองคนพ่อลูกนี่แหละตรงนี้แหละมันที่เรา เอาวะ ลองดูลองหาขายนู่นขายนี่แล้วอันนี้โชคดีว่า ไปเจอป้าเขานั่งขายแซนด์วิชเรามองแล้วมันน่ากินมันน่าจะ work ถ้าเราไปขายตามศูนย์ราชการถูกต้องไหมครับผมก็เลยไปถามป้าว่าป้าขายส่งไหมเนี่ยส่ง เราก็เอา ตะกร้าหนึ่งก่อนยี่สิบชิ้นเอาไปก่อนเลยศูนย์ราชการไปรอบแรกก่อนนะไปขายก่อนโอเคเริ่มแรกหมดป้าขออีกยี่สิบ
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยอ่าเงินเอาเงินนี้ไปซื้อต่อโอเคพอมาอีกตึกหนึ่งอ่าหมด
ครับ
อ่าพอไปอย่างนี้ปุ๊บผมก็เลยหัดทำด้วยการศึกษาทาง YouTube ด้วยอะไรด้วยเอาของอย่างดีมาทำแล้วก็ใส่แฮมเข้าไปใส่ปูอัดเข้าไปขายที่ยี่สิบบาทลองดู
ครับ ตอนที่ผมไปช่วยน้องโอมขายนะครับบางคนเนี่ยเขาก็ถามมาว่าเอ้ยเนี่ยน้องเข้ามาขายคนเดียวเลยแล้วพ่อแม่เขาไปไหนอะไรไงเราเคยได้ยินอะไรแบบนั้นไหมฮะ
เคยครับก็แต่ว่าผมจะพูดอยู่หลังว่าการขายของตรงเนี้ยผมเป็นห่วงเรื่องอนาคตเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่ามีโรคประจำตัวคือขาดออกซิเจนการขาดออกซิเจนเนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นโรควูบก็คือสามารถตายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เรากลัวตรงนี้มากกว่า ถ้าครั้งหนึ่งผมไม่มีชีวิตอยู่บนโลกเนี้ย ลูกผมจะได้ทำได้
อาการของโรคนี้มันเป็นผลจากการที่เราเป็นโรคอ้วนด้วยไหมฮะ
เป็นครับ
โทษนะครับแล้วตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าผมเห็นคุณโต้งนะผมก็อยากที่จะแบบเออให้คุณโต้งแบบลดน้ำหนักเพื่อที่หนึ่งสุขภาพเราแหละสองเวลาเรา
ครับ
ไปทำงานหรืออะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นพี่โต้งจะทำอะไรได้อีกเยอะมากมาย
ใช่ครับ ตอนนี้บอกเลยว่าลำบากหลายอย่างเข้าห้องน้ำก็ลำบากแต่พยายามจะกลับมาพึ่งตัวเองให้ดีที่สุด
ฮึดไหมครับอ่าจับมือกับผมสัญญานะโอเคไหม
ฮึดครับ สัญญาครับครับ
ฮึดนะเพื่อลูกนะเพราะว่าสุขภาพร่างกายดีจิตใจคุณก็จะดีขึ้นการงานอะไรก็สามารถทำได้หมดสู้ๆนะ
ฮึด ครับผม
นะครับวันนี้เนี่ยผมมาเจอคุณโต้งเนี่ยผมเห็นความสู้ของคุณโต้งแล้วก็น้องโอมสู้มากเก่งมากคุณพ่ออยากจะพูดอะไรกับลูกบ้างครับ
ครับ ครับ ก็อยากให้ลูกเขาอดทนครับถ้าเลือกเกิดได้ก็ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้ให้มันเหนื่อยแต่ตอนนี้ที่ลำบากกันทั้งคู่เพราะว่าด้วยงานงานมันไม่อำนวยตัวเราเองถ้าเราไปขายไม่ได้หรอกครับกว่าจะเดินถึงโอ้โหตายเรายอมรับครับว่า ต้องต้องอาศัยลูกเนี่ยนะครับอยากให้ลูกอดทนครับอดทนไปก่อน
แล้วน้องโอมล่ะครับอยากจะพูดอะไรกับคุณพ่อบ้าง
อยากให้พ่อ ลดความอ้วนไวๆแล้วก็ก็อยากให้พ่อสบายด้วยครับ
คุณโต้งครับคุณโต้งต้องสัญญานะเพราะว่าน้องโอมเนี่ยเขาก็อยากให้คุณโต้งลดน้ำหนัก
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
สัญญา
จะได้อยู่กับลูกนานๆนะครับ
ครับผมสัญญาครับสัญญา
ครับผม
ครับว่าลูก
สำหรับวันนี้นะครับหนึ่งวันที่ผมได้รู้จักกับคุณโต้งนะครับแล้วก็น้องโอมนะครับผมรู้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยนอกจากความอดทนแล้วยังมีความกตัญญูรู้คุณด้วยนะครับน้องโอมมาเดินขายแซนด์วิชเพราะว่าสงสารพ่อเพราะพ่อเนี่ยเป็นโรคอ้วนนะครับเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็กลัวว่าพ่อจะวูบหลับไปนะครับส่วนคุณพ่อนะครับคุณโต้งผมก็นับถือหัวใจคุณพ่อมากๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่คิดว่าเนี่ยลูกมาอยู่กับเราเราจะต้องให้ลูกเนี่ยกินอิ่มนอนหลับสบายนะฮะทำทุกอย่างนะครับนำแซนด์วิชมาขายนะครับคือสายใยระหว่างพ่อกับลูกเนี่ยช่วยกันนะครับผมเชื่อว่านะครับตอนนี้มันมีวิกฤตของโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยหลายๆคนตั้งตัวไม่ทันแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือการปรับตัวผมเชื่อว่าเมื่อวิกฤตเหล่านี้เนี่ยมันหมดไปเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ
ครับ
และสำหรับคนที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
หนึ่งหมื่นบาทนี้คุณพ่อตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
ก็ไปใช้หนี้สินครับส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนศึกษาครับผม
เป็นทุนการศึกษา ให้กับน้องโอมด้วย
ใช่ครับ
นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนแซนด์วิชนะครับสามารถอุดหนุนได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหก หนึ่งหกหก แปดหนึ่งสองเก้าครับ
โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสามารถออเดอร์กันเข้ามาได้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ และสำหรับใครนะครับอยากจะติดต่อนะครับ คุณโต้งนะฮะสามารถที่จะไปเป็นนักแสดงตัวประกอบได้ หรือว่าการแสดงฟันดาบแสดงโชว์อะไรได้หมดเลยนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ยินดีครับ
ได้ที่เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดหกหนึ่งหกหกแปดหนึ่งสองเก้าครับ
และที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตนะครับ ที่คุณเห็นและอยากบอกต่อ สามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ ตู้ปนสิบห้า ปนสปากเกร็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ครับ หรือทาง Facebook Fanpage นะครับ ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับกำลังใจอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหน้า กลัวหรือกล้าอยู่ที่ลงมือทำครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โอไมครอนครับกำลังระบาดหนักเลยนะครับ เวลาออกไปไหนเนี่ยอย่าลืมนะครับใส่แมสนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพเจลล้างมืออย่าขาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรนะครับ คุณโต้งแล้วก็น้องโอมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พ่อรักน้องโอมนะครับ เหนื่อยหน่อยนะลูก พ่อก็ไม่อยากให้น้องโอมต้องมาลำบากแบบนี้ แต่ช่วงนี้งานก็ไม่มีทำเลย ไม่รู้พ่อจะทำยังไง สุขภาพก็ไม่ดี เงินทองพ่อก็ไม่มีเหมือนคนอื่นเขา พ่อขอโทษนะ ที่ต้องทำให้ลูกลำบาก นับตั้งแต่ตอนนี้ไป พ่อสัญญาจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด และจะอยู่กับหนูให้นานที่สุดครับ จิตตพัฒน์ ม่วงกลม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ